ครับ ก็มีประมาณสิบกว่าท่านเองที่รู้นะครับ
ค่ะอย่างอย่างวันนี้คุณอดิศรเพียงเกษก็ยังยืนยันว่าทางพรรคจะต้องแคร์ความรู้สึกของสมาชิกพรรคเป็นหลักอะค่ะ
พรรคเอง มีหลักการในการทำงานครับ เราแคร์ความรู้สึกทุกฝ่าย ทุกฝ่ายหมายถึงอะไรครับ พรรคร่วมที่เราไปทำ บันทึกความเข้าใจร่วมกันหรือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันระหว่างแปดพรรคร่วมที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะครับ นะความรู้สึกที่เราจำเป็นต้องแคร์หรือให้ความใส่ใจมากที่สุดก็คือความรู้สึกของพี่น้องประชาชน คนที่เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่มอบอำนาจเรามาอันนั้นเราถือเป็นอันดับหนึ่งนะครับ อันดับสองก็แน่นอนครับเราก็ให้ความสำคัญกับความรู้สึก ความคิดเห็นของสมาชิกพรรคเรา โดยเฉพาะคนที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ และก็พรรคร่วมที่ผมได้กล่าวไปแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองทุกมิติให้ครอบครอบคลุมรอบด้านนะครับ
มันมีสสบางคนที่บอกว่าถ้าจะให้ก้าวไกลเป็นประธานสภาจริงๆมันมีบางคนที่บอกว่ารับไม่ได้จะขอฟรีโหวตหรือว่าจะขอใช้เอกสิทธิ์เลยตรงนี้
จริงๆตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนะสสต้องทำหน้าที่ภายใต้การคุ้มครองของรัฐธรรมนูญนะครับมีเอกสิทธิ์ในการที่จะออกเสียงในการแสดงความคิดเห็น นะครับในการที่จะลงมติ แต่ในระบบพรรคการเมืองนะครับ ระบบพรรคการเมืองเนี่ยเราต้องมีการพูดคุยกัน เราจะเป็นสถาบันการเมืองเป็นระบบพรรคการเมืองนะครับโดยเฉพาะ ระบบพรรคการเมืองที่อยู่ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขระบบรัฐสภา ซึ่งยึดถือเสียงข้างมากเป็นหลักนะครับ ยึดถือเสียงข้างมากเป็นหลักเคารพเสียงข้างน้อยเนี่ยมันก็ต้องมีข้อสรุปในระบบพรรค เพราะฉะนั้นเพื่อไทยเองเมื่อมีความเห็นต่างอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะจากคณะผู้บริหารจากสมาชิกพรรคที่มีความเห็นต่าง ต้องหาความเห็นร่วมให้ได้ ก่อนที่จะไปพูดไปคุยไปเจรจา เพราะฉะนั้นประเด็นข้อกังวลบอกว่าจะมีฟรีโหวตอะไรต่างๆอย่างนี้นะ เมื่อพรรคได้มีความเห็นอย่างไรมีมติอย่างไรแล้วเนี่ยผมเชื่อว่า สมาชิกพรรคเพื่อไทยเองสสพรรคเพื่อไทยเองมีวินัยครับ
ถ้าหากว่ามีการเสนอชื่อคุณสุชาติขึ้นมาพรรคเพื่อไทยจะต้องวางตัวกับก้าวไกลยังไงบ้างไหมครับควรต้องคุยกัน
คำว่าถ้าตรงนี้มันจะไม่เกิดขึ้นครับ ถ้าเรามีการพูดคุยกันในพรรคให้จบกระบวนการทั้งหมดก่อน
จะจะมีการพูดคุยถึงขั้นบอกให้คุณสุชาติสละสิทธิ์ไหมคะ ถ้าเกิดมีการเสนอชื่อจากพรรคอื่น
เราไปละเมิดสิทธิ์ของสมาชิกแต่ละท่านไม่ได้ครับแต่เราเสนอในหลัก ว่ามติพรรคเป็นอย่างนี้แล้ว ท่านจะ ตัดสินใจอย่างไรก็ขึ้นกันและกับตัวท่านนะครับขึ้นกับตัวท่านแล้วเราเองก็ไม่ได้ ไปมีสิทธิ์ที่จะไปห้าม สิทธิของสมาชิกแต่ละท่านได้ที่จะเสนออะไรขึ้นมาแต่ว่า ด้วยวิธีการกลไกของการจัดการที่เราเป็นพรรคการเมืองเนี่ยเราต้องเคารพ เสียงข้างมากที่ตัดสินออกมา ซึ่งผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าเสียงข้างมากจะออกมามุมไหน และการเจรจากับก้าวไกลจะออกมามุมใด มันอาจจะมีข้อยุติที่ดีก็ได้นะครับ
พี่หมอคะเมื่อวานเนี่ยอาจารย์วันนอร์ก็มีการพูดถึงการชิงตำแหน่งรองประธานสภา